เราไม่ได้เจอกันมาประมาณสามปีนะทุกคน
ไม่ก็ดีมชวนให้มาถ่าย MV
ใช่
แล้วต้องให้พี่เล่นเป็นอะไรบ้าง
ก็เล่นเป็นนางเอกครับ
จูบ
หอมกอด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินคำเดียวกันด้วยอ่ะ
ขอหอมหน่อย
Hello, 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 hello.
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้ครับเราอยู่ในช่วงเสือเอ่ออะไรก็ได้แล้วกัน <laughs> โอเคครับผมทุกคนวันนี้นะครับพี่เสือเนี่ยก็อยู่คอนโดกับบอยนะครับก็วันนี้ครับเป็นวันที่เราเนี่ยจะไปรวมตัวกับครอบครัวหัวฟ้าแบบ private ครับทุกคนซึ่งดีมบอกว่าจะชวนน้องมุกไปด้วยอะไรเงี้ยพี่เสือก็แบบตื่นเต้นคือผมกับมุกเนี่ยไม่ได้เจอกันมาน่าจะ สามสี่ ปีแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> ประมาณสองเดือนได้มั้งครับนะครับที่แบบไม่ได้เจอกันไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะเจอหรือเปล่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบ้าน JarnTeam นะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยจะเอาเสื้อเนี่ยไปให้ทุกคนได้ใส่ด้วยนะครับก็คือเสื้อพี่เสือมาแล้วนะครับผมนี่เอาไปให้ทุกคนได้ใส่เลยรวมถึงน้ำมุกด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะยอมใส่หรือเปล่านะครับเพราะว่าเสื้อมันก็ แบบหล่อเท่นะครับแต่ถ้าผู้หญิงใส่ผู้ชายก็หลงอะบอกเลยเออแต่ถ้าใครที่สนใจนะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนปกติเนี่ยขายสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับเราขายแค่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วส่งฟรีด้วยคือบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะครับไม่ได้ขายอย่างนี้ตลอดนะครับใครสนใจก็ลิงก์อยู่ข้างใต้ล่างนี้นะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปเดินทางกันเลยนะครับผมทุกคนแล้วนะครับผมทุกคนถ้าใครเนี่ยกดไลค์คลิปนี้นะครับช่วยกันเยอะๆให้ถึง ห้าหมื่น ไลค์นะครับผมจะทำคลิปแกล้งน้องมุกครับทุกคนไปไปขับรถกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราจะถึงบ้าน JarnTeam แล้วนะครับผมนี่ผมชะลอนะครับ ดูไปดูเขาอยู่กันหรือเปล่าเราจะไปถ่าย MV กันเฮ้ยอยู่กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุกยืนอยู่ใช่ไหม ไอพอใช่เปล่า
อืมใช่ใช่พี่
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยอยู่กันครบเลยว่ะอยู่กันครบเลยว่ะเฮ้ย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  บีบแต่ใส่เอางงงงไม่สนใจด้วยเมินเมินดูดิเมินเมิน สวัสดีครับเขาเมินเราอะ เฮ้ยเปลี่ยนรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเฮ้ยอะไรโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเอาไปไหน สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับเอ้ยทุกคน เอาอยู่อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่เหรอครับอยู่นี่แหละ
เสื้อผ้าอยู่นี่นะอยู่กับแม่
อ๋อจริงเหรอครับแม่
จริง
จะจะไปไหนครับจะไปไหน
ไปถ่าย MV ไง
เราไม่ได้เจอกันมาประมาณสามปีนะทุกคน
เวอร์
หลายเดือนหลายเดือนเอ้าแล้วคนอื่นหายหมดเลยโอ้โห
เมื่อกี้เขาจะเตรียมตัวไปกันแล้วว่าพี่เสือมาช้าสุดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
สบายอุ้ยโทษโทษโทษ
แล้วพี่เสือสบายดีไหมเห็นโพสต์ปวดท้องทุกวันเลย
ใช่ยังปวดอยู่ครับใช่ทุกวันนี้กินได้แต่โจ๊กแค่บอย
ต้องการคนดูแลไหม
ต้องการครับพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
บอย
บอยไม่ได้เรียนพยาบาลมาไง
ไม่แต่บอยก็ดูแลทุกวัน
อ๋อวันนี้จะไปถ่าย MV กันก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนยังไม่รู้เรื่องเลยเอาง่ายคือยังไม่รู้บทอะไรก็ยังไม่รู้หนูรู้ยัง
ยัง
ยังโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกดีมมาก่อนนะครับเชิญครับดีมเราจะไปถ่าย MV กันใช่ไหม
ครับ
เออ spoil เพลงได้ไหมครับเอาสักสักสักนิดนึงพี่มุกยังไม่ได้ฟังเลย
อ๋อ
ใช่ไหมมุกฟังยังยัง master มายัง
มาแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
มาแล้ว
เปิดเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเฮ้ยได้ได้นิดนึง ผมยังไม่ได้ฟังเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ฟังเลย
ก็คือเพลงนี้ทำกันฉุกเฉินมากเนาะผมได้ซ้อมประมาณ สองสามวันอะ สบายดีใช่ไหมครับหิวหิวข้าวไหมวันนี้
เฮ้ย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 ไม่ได้
ไม่ได้เจอกันนานโอ้โหก็คิดถึงกันเป็นธรรมดาใช่ไหม
เธอเป็นสิ่งหมายปองที่ฉันนั้นได้ครองอยากครอบครองหัวใจของเธอทำไมหัวใจเธองามเหลือเกิน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแค่นี้พอ
เธอตัวเองร้องอ่ะคือแบบ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เพลงใคร
อะเพลงพี่ฟีดอก
ถ้าอยากดูเพลงเต็มก็ไปดูที่ช่อง Smoothie อ่าไม่ใช่ ช่อง DJ.DREAMERTH นะครับผมแล้วช่องคุณสมูทตี้ครับมีอะไรจะลงหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ก็ต้องพักลงคลิปไปก่อนเพราะว่าทำงานหนักมากแล้วก็แบบเดี๋ยวจะต้องมาช่วยถ่ายคลิปอีกนู่นนี่นั่น
อ๋อก็คิดว่าคิดถึงกันก็เลยมาเจอกัน
ไม่ก็ดีมชวนให้มาถ่าย MV
ใช่
แล้วต้องให้พี่เล่นเป็นอะไรบ้าง
ก็เล่นเป็นนางเอกครับนางเอกแบบว่าหมายถึงแบบประมาณว่านางเอกของพี่เสือไง
โอ้ได้ได้อย่างเงี้ยได้เลย
เอาแล้วมีฉากอะไรบ้าง
จูบหอมกอด
คุยจริงเหรอจริงเหรอเอาดี
คุณเล่นคุณเล่นนี่ถามร่วมกับเลยถามร่วมกับ
อ้าว
แฟนพี่เสือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิวเทพี่คิวเท
ไม่ครับ ผมเสกสั้นสร้างสวนเสือน้ำลายมา
คิดว่าเสกสรรปั้น YouTube
ผมเสกสรรปั้น YouTube
เอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวเราให้น้องมุกพักผ่อนทุกคนพักผ่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปถ่าย MV นะครับผมยังไงก็รอติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราวันนี้หนูมานั่งรถพี่ไหมเดี๋ยวนั่งรถพี่เนาะเพราะว่าพี่มากับบอยสองคน
เหงาเหรอ
ใช่เหงา ก็คนอื่นเขาเยอะของเยอะไงรถพี่โล่งเลยใช่ไหมบอยเออข้างหลังมีบอยนั่งคนเดียวเองหนูจะได้แบบพอดีบอยแบบง่วงด้วยเมื่อคืนบอยตัดคลิปดึกทีนี้จะได้แบบมีคนนั่งเป็นเพื่อนพี่ข้างๆเวลาพี่ขับรถจะได้ไม่ง่วงเฮ้ยเพราะหนูพูดเก่งไงแบบชวนพี่คุยอะไรเงี้ย
ยังไงต่อ
นั่งกับพี่
แบบเหตุผลมันเยอะมาก นั่งแล้วใช่ไหม
งั้นก็ไปครับเดินทางกันครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ เราก็เดินทางมาแล้วนะครับผมเราก็พาเด็กขี้แงนะครับแบบ
พี่เสือร้องเพลงนั่งทางเลย
ขึ้นรถมา โอเคทุกคนฝนก็ตกตลอดทางเลยนะครับประมาณ หลายกิโลนะครับเราก็ไป จุดรวมพลนะครับของพวกเรานะครับเป็นแบบว่า private นะครับไม่ต้องกลัว ไปไปเจอกันเดี๋ยวจะถ่ายวิวธรรมชาติให้ดูด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เขากำลังจัดแจงแบบถ่าย MV กันอยู่นะครับพี่เสือเนี่ยจะเอาเสื้อนะครับไปให้ทุกคนนะครับผม คนแรกเลยนะครับที่กำลังเต้นอยู่ครับผมนะสวัสดีครับพี่เฮ้ยสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับเอาวันนี้พี่เอาเสื้อมาให้แต่ว่าหนูต้องใส่นะ
อ๋อน้องอยากได้สีขาว
สีขาวยังไม่มีนะ ใส่เบอร์อะไร
เบอร์ L
เบอร์ L เบอร์ L อันนี้ L ไปใส่ให้ดูด้วยนะโอเคปะ
ตอนนี้เหรอ
ฟรี
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลย
ฟรีด้วยเหรอ
ฟรี
เกินไปปะ
ท่านนี้แบบมาถึงเล่นน้ำเลยนะครับนี่โอ้โหทุกคน คนอื่นกำลังแทงพูอยู่นะฮะ นี่ครับ อ่าเสื้อครับอ่ะ
อ่า โอ้อ่ะ
เดือดของฟุก นะครับผมเบอร์ L หรือเบอร์ M
L ครับ
L แล้วของใครเบอร์ M ขอทีมเอาใส่เลยใส่เลยต้องใส่เลย
สวัสดีครับผม
เฮ้ยดู
พี่เสือมาแล้วตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทบอกเลย
สามร้อยห้าสิบ ใคร นี่โอ้ยดูผู้หญิงใส่เดี๋ยวจะให้ดู
บวกราคาบวกราคาเพิ่มแล้วนะตัวเนี้ย
อันนี้ผู้หญิงใส่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ใครอยากได้เดี๋ยวประมูล
เอาประมูลเลยเหรอ
แล้วทำไมพี่เสือไม่ใส่อ่ะ
ใส่ครับแต่ว่ามันไม่พอ <laughs> จริงๆ เพราะว่าของเรายังมาไม่ครบ ใช่ของยังมาไม่พอไม่พอขายตอนนี้คือเดี๋ยวจะมาอีกทีอีกสามวันของจะมาครบโอเควันนี้ครับก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอันนี้คือสถานที่ถ่าย MV ใช่ไหมครับคุณภูมิกับนี่มานี่เลยครับอันนี้คือสถานที่ถ่าย MV
ใช่ครับมีฉากห้องนอนข้างบนด้วยครับเป็นคู่พี่เสือพี่มุก
ครับ ถ่ายอยู่ข้างบน
ครับ
อ๋อ เฮ้ย
อยู่ในห้องนอนครับจะเป็น feel เหมือนประมาณว่าจะเป็นเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้โดรนบินจากข้างล่างตอน feel ข้างล่างเนี่ยจะเป็นดีมเล่นกับมิวหรือคู่ของดีมอะไร
มีมีถ่ายเบื้องหลังไหม
ยังไม่มีฮะ
ไม่มีมีใครถ่ายปะ
ยังฮะ
จะได้ฝากให้
อ๋อ
ถ้าอยากดูเบื้องหลังนะครับมีอะไรยังไงนะครับก็ต้องไปดูที่ช่องดีมนะเพราะว่าคลิปนี้จะจบที่การกินครับ
ครับ
คืนนี้
โอ้ยกินอะไรดีกว่า
โจ๊ก
พี่แต่ว่ามีหอยนะ
โอเคคืนนี้เจอกันครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา นี่ครับ
หัวใจ Hello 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 hello
นักร้อง กดยังเอากดแล้วเหรอ โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเย็นนะครับผม เราก็มาทำอาหารนะครับทำไปหลายอย่าง ตอนนี้อุ๋มกำลังทำอะไรครับตำละโฮนะครับผม
อะไรคือมะละโฮอ่ะ
ตำตำมะละโฮตอนนี้ผมกำลังจะทำปีกไก่ทอดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูสาวๆฝั่งนี้ก่อน อันนี้เป็น
เชฟ
เชฟเอาไม่ใช่แม่บ้านเหรอ เป็นแม่บ้านที่บ้านพี่ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
เล่นเกินนะ
พี่ก็เป็นพ่อบ้านไง เฮ้ย แล้วก็เหลือแค่ลูกแล้วทีเนี้ย อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
บาร์บีคิวค่ะ
โอ้แล้วอันนู้นน่ะ
บาร์บีแซด
อ๋อบาร์บีแซดโอเค ขอหอมหน่อย
Hello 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 hello
ขอหอมหน่อย รู้ทัน รู้รู้ทันรู้ทัน ไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นเลยไปกันเดี๋ยวเราไปทอดไก่นะครับผมให้น้องๆกินแต่ว่าเรากินไม่ได้
ของอร่อยอร่อยนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศนิดนึงแล้วก็ไปตอนที่เรากินเลยนะครับผมทุกคน ตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปสวดมนต์ไหว้พระนอนนะครับผมก็
ฮะ สวดมนต์ไหว้พระด้วย
อ๋อนี่ก็นั่งกินไม่พูดไม่จาเลยนะครับ
อร่อยมุกว่าคนทำเอง
ใช่เหรอ
ใช่แต่มุกไม่ได้เป็นคนหมักแต่มุกเป็นคนเสียบเอง
อ่านี่นะครับเราจะกิน
กินไม่ได้ไม่
รู้ได้ไงว่ากินไม่ได้
ปวดท้อง
เฮ้ยแสดงว่าสนใจเรา อะไรพี่ป้อน
ไม่สนใจได้ไงเขาลากกันไปโรงพยาบาลประจำขนาดนี้
ป้อนไงป้อนเอาว่า นี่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 มีเดียนแลอ่ะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้น้ำจิ้มพี่ทำเอง ไม่กินสักอย่าง กินเองก็ไม่ได้กินหน่อย
เดี๋ยวอยากกินกินไม่ได้
เนี่ยจิ้มให้แล้วเนี่ย
ผมบอกไม่พี่อยู่นู่น
อ๋อยังไม่หมด
ชิมหน่อยชิมหน่อยอันนี้พี่ทำเองพี่ทำเอง
นี่อันนี้เป็นไก่ทอดน้ำปลาสูตรหวาน
เหรอพี่พี่อยากกิน
กิน
เอาหันล่างก็ได้ไม่ร้อน
แต่พี่เสือกินไม่ได้ปวดท้องหรอกกินแทน
กินได้อันนี้กินได้ หูควันออกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินคำเดียวกันด้วยอ่ะ แหมเดี๋ยวนี้
น่ากินคนละฝั่งไง
อืมอร่อยเฉย
กินให้หมด ถ้าปวดท้องก็ช่วยกันหามไปโรงพยาบาลด้วยนะคะคืนนี้จะไม่ได้ปิดคลิปจะได้ปิดคลิปที่โรงพยาบาลหรือเปล่า
ไก่ไม่เป็นไรไก่ไม่เป็นไร เพราะว่าหนูป้อนไม่เป็นไรหรอก โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วเนาะ ก็ ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย มีแต่คนกิน
เสียบร้ายพี่กินเสียบร้าย
ดูดูมิวดูมิว
อร่อยเกิน
ก็กินน้ำจิ้มใครอร่อยเท่านี้มาก่อน
ไม่ชมบาร์บีคิวเลยอ่ะบาร์บีคิวน้อยใจ
ไม่เคยกินบาร์บีคิวที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน
ใช่
ไก่ทอดเลยอ่ะ
จริงบาร์บีคิวจริง บาร์บีคิวผมลองแล้วอร่อยจริง
ไม่เคยกินไก่ที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน
แม้แต่จะกินยังไม่เห็นกินเลยอ่ะ เราร้องไห้อ่ะ
จริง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 
เออร้องไห้นะ
อร่อยจริง
ลองดู
อร่อยเฉย
ยัง
อร่อยจริงอร่อยจริงอ่ะ อร่อยจริงอร่อยจริง
ไม่มีใครไม่มีใครชมส้มตำเลยอ่ะ
เอ้ยส้มตำอร่อยมากนะ
อ่าน้ำจิ้มแม่ประนอม
โอ้น้ำจิ้มแม่ประนอม โอปอแม่พี่เหรอ
โอเคอร่อย
ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย